สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นลาย CE 28นะครับเป็นงานของ SSW นะครับเวลาคุณไปซื้อล้อแฟชั่นเนี่ย ฟังให้ดีนะครับเขาจะบอกเลยถ้าเป็นล้อดีเขาจะบอกว่าเป็นงานนะครับงานของอะไรนั่นหมายความว่าเขานะครับผลิตมาขายเหมือนกันนะครับเป็นงานของเขาเองนะครับแต่ต้นตำรับนะครับจะอยู่ประเทศเมืองนอกนะครับซะส่วนใหญ่ นะครับ เช่นลายตัวนี้ถ้าต้นตำรับก็ต้องของญี่ปุ่นนะครับ แต่พอเข้าไทยลายนิยมก็จะบอกว่างานตัวนี้จุดจุดจุดผลิตอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยดีกว่าบางงานที่ไม่ได้คุณภาพแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทย นะครับแบรนด์ SSW ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมก็ได้ยินมาตลอดลูกค้าก็ใช้เยอะเพราะสังเกตจากการที่เรา turn เข้ามานะครับล้อตัวนี้นะครับมีล้อลายพี่น้องอยู่ทั้งหมดอีก 2 ตัวก็คือลาย TE 37แล้วก็ RE 30นะครับความนิยมพอกันคุณเลือกใส่ลายไหนก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตีตาเลยนะครับ SSW ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยแล้วก็เป็นล้อขอบ 17 นะครับ 17 กว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ offset 40 นะครับสวยงามนะชัดเจนนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ 2 ระบบนะครับเป็นล้อ 10 รูนะครับคือ 5 รู100 กับ 114 เอาเป็นว่าร้อยละ 95% เลยแล้วกันใส่ได้หมดนะครับกับล้อตัวนี้นะครับสนใจสอบถามมาได้นะ ยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนเลย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ